สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดและก็ย้อนหลังด้วยนะ ในคลิปนี้ผมก็จะไปเล่นเจ้าอีเวนต์อีเวนต์ฝ่ายนะ เป็นอีเวนต์ที่อัปเดตเข้ามา ก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้เล่นแล้วแหละ เป็นอีเวนต์ที่แบบว่าไม่มีตัวฝ่ายนะ เราจะเป็นแบบว่าไปเป็นตี้แล้วก็ไปไล่ยิงตี้อื่น จะเป็นการสุ่มด่านทั้งหมด หก ด่านตามนี้เลย ส่วนเซตที่จะเจอในนี้มักจะเป็นเซตเล็กๆนะ ไม่เจอเซตใหญ่นะ ตอนที่ผมเล่น อ่านอกรอบ งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมแต่ละเกมกันเลยนะครับ ในเกมแรกก็มากันสี่คน ใช่ใช่มากันสี่คนในแบบเมืองนะ ผมก็เอาเซตบัตรมาเล่น เพราะว่ามันไม่เจอเซตใหญ่ผมก็ไม่กล้าจัดเซตลงมาเล่น เพราะว่ายิงไปก็ไม่คุ้มนะ ก็เลย ไหนๆก็เอา อ่าไหนๆก็ลงมาเล่นแล้วเอาเซตบัตรมาลงเล่นดีกว่า เรื่องของ drop ใน map เนี่ยผมว่า ไม่ต้องซีเรียสมากนะ ก็ตามปกติของ map อ่า map อีเวนต์ฝ่ายเลย มันไม่ค่อยมีอะไร drop ดีสักเท่าไหร่ อุ้ย <laughs> เอ็ม พี ไนน์ เอ็ม พี เก้า โอ้รอบนี้ได้ได้ของดีเฉยเลย ตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่ใช่ของดีนะ นึกว่าจะเป็นของสะสมอ่าสีขาวธรรมดาธรรมดา ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะยิงได้ลบหนึ่งแล้ว แล้วก็มีเสียงข้างๆนี้ด้วย นี่ไง เสียงบอทยิง อุ้ย ผมว่าปืนแบบนี้น่าจะเป็น อ่า มินิ มินิสิบสี่นะ มันจะมีมินิสิบสี่เซตบัตรอยู่ที่เป็นมินิเก็บเสียง ผมว่าน่าจะเป็นปืนนั้นนะ เดี๋ยวไปไล่เลยดีกว่า ไม่รู้ว่าเขามีกี่คนด้วย แต่เพื่อนเรายิงไปลบหนึ่ง อันนี้บอท อันนี้บอท <laughs> แต่เพื่อนเรา นี่ไง มีเสียงร้อง เสียงโดนบอทยิง อยู่ไหน อยู่ไหน บอทเล็ง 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 นี่ไง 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 เอาไป อ่า ตายเลยแฮะ แต่ผม แต่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าเขาจะมีอยู่กี่คน เพราะว่าเพื่อนก็ยิงไปลบหนึ่ง แล้วผมก็ยิงไปอีกหนึ่ง ก็เป็นสอง แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขามาเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวไป อ่า reset reload อะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลงไปเก็บแล้วกันนะ โอ้ย เจ็บหนัก <laughs> มันมีบอทเดินมาแถวนี้ตัวนึง ผมก็เคลียร์ไปเรียบร้อยไหน นี่ไงมินิสิบสี่จริงด้วย จริงอย่างที่ผมคิดไว้ เพราะว่ามันจะมีเซตบัตรเหมือนเซตบัตรเหมือนกันนะ คนนี้ มินิสิบสี่ผมจำได้อยู่ ผมเคยรีหาอยู่ แต่ที่ผมไม่ชอบ ก็เพราะว่ามันเป็น scope อ่าที่ผมไม่ถนัด ใช่ใช่มันเป็น scope ที่ไม่ถนัด ถึงแม้ว่าจะได้กระสุนสามก็เถอะ ได้กระสุนสามได้เก็บเสียงก็เถอะ แต่ผมยิงไม่ถนัดมากเลยนะ ไอ้ scope แบบนี้ เพื่อนเราก็เข้ามาเล่นด้านในสองคน ส่วนเพื่อนอีกคนของเราก็ อุ๊ย ยายายาเสียงอันนี้น่าจะเป็นบอทอยู่แล้ว ว่าไงบอท โอเค เคลียร์ <laughs> เพื่อนเราก็เฝ้าอยู่หน้าอุโมงค์แกรกแกรก น่าจะมีคิดว่าน่าจะมีข้างในอยู่มั้งสักคนหนึ่ง เห็นเพื่อนมันเอ้ยใช่เปล่าอ่ะ ใช่เปล่าอ่ะ มีคลื่น คลื่น ไหน เนี่ยเนี่ยอยู่ด้านหน้า เดินเหมือนบอทเลยอ่ะอ๋อโอเค <laughs> โอเคเป็นบอทนะ เพื่อนเราเคลียร์ เอื้อเพื่อนโดนยิง <laughs> นึกว่าเพื่อนจะเคลียร์ได้ ให้บอทเดินเข้าไปยิงซะใกล้เลยนะ ดูซิด้านใน นี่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 มีเสียงยิงอันนี้บอทใช่ใช่ใช่ผมลืมบอกไปว่า บอทใน อีเวนต์เนี่ย จะใช้กระสุนสามกันหมดเลยนะ ไม่ไม่ใช่กระสุนหนึ่ง สองเป็นกระสุนสามกันหมดเลย ก็ถ้าใครจะมาฟาร์มกระสุนไปขายก็แนะนำได้เหมือนกันนะ แนะนำว่าให้มาฟาร์มได้เหมือนกันนะถ้าจะฟาร์มกระสุนสามไปขาย แถมสายโยงบ่าสีขาวก็เป็นสายโยงบ่าที่ดีด้วยนะสามารถเก็บของได้แปดช่องแต่กินช่องในกระเป๋าแค่หกช่อง โอเคอันนี้ผมก็เคลียร์ก่อน นี่ไงอย่างที่ผมบอก ได้กระสุนสามแน่นอน อืมกล่องดำและดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเจอด้วยนะ ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเจอ <laughs> ใช่หรือเปล่า ทำไมเพื่อนบอกไม่แน่ใจแบบนั้นล่ะ ไหนไหนไหนดูซิกล่องดำอ๋ออยู่ซิโอ้หูฟังหูฟังแบบมีไม้แทนของเราเลย ดูเหมือนว่านั่นไง <laughs> เรียบร้อยเพื่อนเรา ตุยไปอีกแล้วหนึ่งคน อืมผมว่าผมไม่เล่นแล้วกันนะไปออกเลยดีกว่า อ่าอ่าได้ได้แค่นี้ก็พอละเดี๋ยวไปออกเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนอยากเล่นก็ให้เพื่อนเขาเล่นไปแล้วกัน ผมว่าคงไม่น่าใช่เซตใหญ่หรอกที่เขากำลังอ่าคนที่กำลังหมกอยู่ในเหมืองเนี่ย ผมเดี๋ยวผมวิ่งไปวิ่งออกเลยแล้วกันเอาแค่นี้เอามูลค่าแค่นี้แล้วกัน มาถึงแล้วยี่สิบวิโอเค นึกว่าจะถอนกำลังสิบวินะ แต่อีกที่นึงไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยไปถอนนะ อีกที่นึงผมไม่เคยไปถอนกำลังเหมือนกันในแมปเหมืองผมเคยเล่นเจออยู่หลายรอบอยู่เหมือนกัน ห้า สี่ สาม ไม่มีใครมานะ เรียบร้อยอ่าไม่ถึงแสนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในเกมที่สองผมก็มาเกิดกับอ่าแมปนอตลิด แมปนอตลิดในตอนนี้ก็ยังเป็นแมปหิมะอยู่นะรู้สึกว่าจะเป็นแมปหิมะทั้งอุ้ย เสียงเสียงเสียงเพื่อนโดนยิง <laughs> เสียงเพื่อนโดนยิง เมื่อกี้เสียงคนร้องเอื้อเลยนะ ผมก็ไม่สนอะไรละวิ่งมาเปิด safe ดีกว่า มา safe มา safe ด้านหน้าด้านหน้าจะเป็น bot โอ้โอเคเป็น safe อันนี้อ่าไฟฟ้านะ นี่ไงจริงด้วย <laughs> เรียบร้อย เป็นอ้าวแล้วผมยังไม่ได้กดแล้วเนี่ยโอเคโอเค ผมนึกว่าผมผมผมนึกว่ากดไปแล้ว ในเกดูซิว่ามีอะไร ทำไมผม ทำไมผมรู้สึกสงสัย <laughs> ทำไมผมรู้สึกสงสัยว่ารอบนี้จะเจอเซตใหญ่แฮะ อุ้ย อุ้ย เสียงปืน ปืนรัวสุดๆเลยนะ ด้านหน้าด้านหน้านี่น่าจะเป็น โอเค ด้านหน้านี่เป็นบอทอยู่ ไหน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 ดู safe ก่อน ดู safe ก่อน อย่าเพิ่งมา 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 โอ้โห เกลือ <laughs> เกลือจัดเลย ดูซิลิ้นชะ อุ้ย โอ้ปืนรัวมากเลยนะ อ้าวหมายเลขสี่เราก็ไปแล้วด้วย เฮ้ย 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 วิ่งมาแล้ว เฮ้ย เปิดประตูมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห นี่ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย หมวกหก <laughs> ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมหมวกหก โอ้โห เซตเบลเลอร์เลย <laughs> คิดเอ่อคาดไว้ไม่ผิดนะ ว่าต้องเจอเซตใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดู replay หน่อยละกัน โอ้โห บวกหก เอช สี่หนึ่งหก อีก <laughs> เซตเบลเลอร์บลาจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห เซตเบิ่มๆแบบนี้ ไม่คิดว่าจะเจอในโหมดอีเวนต์ฝ่ายอาที่เจอแต่เซตเล็กในเซตน้อย <laughs> ตอนผมเล่นนอกรอบผมเจอแต่เซตเล็กนะ ไม่เจอเซตใหญ่แบบนี้เลยนะ เออ เรียบร้อย <laughs> ของเราเปิดไปแล้ว เสียใจด้วยนะ ในนั้นไม่มีอะไรหรอก <laughs> เกมที่สามก็โอ้แมปอ่าคลังแสง คลังแสงก็จะมีอยู่สองจุด ด้านล่างรู้สึกว่าด้านล่างจะเกิดอยู่สองตี้ แต่ด้านบนผมไม่แน่ใจนะ ว่าด้านบนนี้จะเกิดกันกี่ตี้ แต่ด้านล่างนี้คือแน่ๆแหละเกิดกันสองตี้ มันจะมีตี้ตรงบันไดหนึ่งตี้ แล้วก็อ่าตี้ตรงห้องมืดๆ ห้องมืดๆที่มันมีกล่องพยาบาลมีกระเป๋าสีแดง เพราะว่าผมเกิดด้านล่างบ่อยนะ ตอนเล่นนอกรอบ อันนี้ผมก็รอ <laughs> เรื่อง safe นี่ก็ไม่น่าต้องหวังอะไรนะ ก็อย่างที่เกอ่าอย่างที่เกมที่แล้ว ผมก็ได้แค่ ของขาวชิ้นเดียวเอง <laughs> หวังอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ดูสิ ขอหวังหน่อยรอบนี้ เออ toolbox <laughs> กล่องเครื่องมือ ไม่มีอะไรแล้ว ปิดเอาไว้หลอกล่อเขา เพื่อนเราก็นั่ง <laughs> นั่งอยู่บนกองสินค้ากองสินค้าอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมวิ่งลอง อันนี้บอทอันนี้บอทเดี๋ยวลองวิ่งหาฟาร์มเอ้ยอย่ายิงนะ อย่ายิงนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวลองวิ่งหาฟาร์มด้านบนไปเล่นๆก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรดีๆบ้างหรือเปล่า บางทีอาจจะเจอนี่ไงของม่วงกับเงิน ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะ บางทีไม่แน่ว่าอาจจะเจอของดีก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ <laughs> เผื่ออาจจะเจอซีดี <laughs> ช่วงนี้เห็นคน ออกซีดีออกยูโทเปียกันบ่อยด้วยในกลุ่มเกมนะ ไม่รู้ว่าเราจะมีแบบนั้นสักวันหรือเปล่า อันนี้ ไม่มีอันนี้ประตูนี้คงเปิดไม่ได้หรอกมั้ง อ๋อใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าตรงประตูอ่าตรงประตูทางเข้าคลังแสงเนี่ยจะมีตี้เกิดตี้หนึ่งด้วยนะ ผมจำได้แล้วว่าเคยเกิดตรงนี้ด้วยครั้งหนึ่ง เป็นประตูเปิดให้เลย เอ้ย โอ้โหได้หมวกกันน็อก <laughs> ใส่มาแล้วกัน เพราะยังไงเราก็ไม่มีหมวกแต่ก็กันอะไรไม่ได้หรอกนะในโหมดแบบนี้ อย่างเกอุ๊ยอ้าวเพื่อน <laughs> เพื่อนหลับไปแล้ว นี่ไงเขายังอยู่ด้านบนด้วย เอาแล้วเอาแล้ว มาลุยเลยแล้วกัน อย่าไอ้บอท <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะห้องนี้ห้องนี้ อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาวิ่งอยู่ด้านหน้าเขาวิ่งอยู่ด้านหน้าเฮ้ยห้องนี้มีเซฟ จ้าเอ๋ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นมือเขาปัดแปลกๆ <laughs> เรียบร้อยไม่รอดแถมเขามาสองคนด้วยถ้ามีคนเดียวก็อาจไม่แน่ว่าอาจจะลุ้นได้อยู่นะ เดี๋ยวดูรีเพลย์หน่อยละกัน <laughs> เมื่อกี้ท่ายิงแปลกๆมากเลยโอ้เขาอยู่นั่งกันอยู่สองคนเลย แล้วจังหวะดีมากวิ่งมาตอนที่เรากำลังวิ่ง โอ้โห รู้เลย <laughs> ปับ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 โอ้ย ตัวส้มแล้ว เออเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไปเกมต่อไปดีกว่า เกมที่สี่มาแล้ว อุ้ย อุ้ยเสียงปืน เสียงปืนเก็บเสียงอย่างรัวเลย แต่เอ้ยแต่ผมไอ้คือผมจำไม่ได้อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าเสียงนี้มันปืนอะไร มัน มันนึกออกอยู่อ่ะ ระวังระวังระวังเพื่อน <laughs> แต่มันมันจะมันจะพูดออกมาได้อยู่แล้วแต่มัน คาอยู่ที่ปากนิดเดียวอ่ะไอ้ปืนเก็บเสียงนี่มันคุ้นๆมากเลยนะ ไม่ไม่ไม่น่าไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า ไม่ใช่ เอ็ม พี ห้า ไม่ใช่ พี เก้าสิบ แต่ผม คุ้นๆน่ะ คุ้นๆมากเลยแต่ผมพูดพูดชื่อไม่ออกมันมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยเหมือนเหมือนจะนึกออกอ่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องได้เจอเขาแน่ๆแหละอ่ะแล้วก็ใช่จุดเกิดตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะเมื่อเกมที่แล้วว่าจุดเกิดตรงนี้มีเกิดด้วยตีหนึ่ง โอ้โห บอทเยอะดีจริงๆ เพื่อนเราก็ไปเปิดน่าจะไปเอาตู้เซฟนะ วิ่งมั่งดีกว่าเพื่อนเราวิ่งกันเยอะแล้วไปดูเออใช่ใช่ไปเอาตู้เซฟด้านหน้าดีกว่า ไม่แน่ว่าอาจจะยังไม่เปิด อืมอืมผมว่าน่าจะยังไม่เปิดเพราะว่าดูเงียบๆด้านล่างก็มีเสียงคล้ายๆ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง คล้ายๆ เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง ไม่ไม่เก็บเสียง ไปปิดประตูก่อน <laughs> แปะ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  เรียบร้อย <laughs> เพื่อนหายไปแล้วคนหนึ่งเป็นปืนเก็บเสียงนะ ที่ยิงเพื่อนเราไป ผมอ่าแต่ผม มันคาใจมากเลยอ่ะมัน ผมรู้จักนะผมรู้จักเสียงนี้อยู่แต่ผมแบบว่านึกชื่อมันไม่ออกจริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกรอนึกโอ้โห <laughs> เดี๋ยวผมรอนึกชื่อออกก่อนผมว่าผมน่าจะนึกชื่อออก ผมว่าผมว่าน่าจะนึกชื่อออกแน่ๆแหละแต่ มันอยู่ในฝั่ง ฝั่งปืนที่แบบว่ายิงรัวมากๆไม่ใช่ฝั่ง เอ อาร์ ไม่ใช่ปืนฝั่ง เอ อาร์ แน่ๆแหละ แต่เป็นปืนอยู่ในอีกฝั่งนึงอืมเดี๋ยว นึกก่อนนึกก่อน <laughs> มันไม่ใช่ ไม่ใช่ อาร์ พี เค แน่ๆ เดี๋ยวผมรอรอผมนึกออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คาใจแบบคาใจสุดๆเลยนะ อันนี้กล่องดำดูซิว่ามีอะไร โอ้เอ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนโดนยิงผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมนึกออกแล้ว <laughs> ผมนึกออกแล้ว วี เอส เอส ใช่ใช่ วี เอส เอส ผมนึกออกแล้ว เออ ไม่ไม่ใช่ เอ อาร์ นี่ไงเรียบร้อยเพื่อนเราอุ้ยนั่นไปนู่นแล้ว <laughs> เข้าไปห้องเข้าไปห้องเซฟแล้ว จ๊เอ๋นี่จ๊เอ๋ เขาอยู่ข้างประตูนะเราเข้าไปไม่น่าดีน่าจะเป็น อาร์ ไอคนที่ใช้ วี เอส เอส แน่ๆเลย ผมคิดว่านะเพราะว่าเพื่อนเราโดนยิงจาก วี เอส เอส ที่อยู่ด้านบน เปิดประตูแล้วหนีจะอุ้ยอุ้ยเพื่อนเขา <laughs> เพื่อนเขาเพื่อนเขา อุ้ยแย่แล้ว เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย ตูม <laughs> โผล่ไหมโผล่ไหม โอ้เดี๋ยวนะ ผมรู้แล้วผมลืมอะไรผมลืมปิดเลเซอร์ <laughs> ผมลืมปิดเลเซอร์ ผมว่าเขาเห็นเลเซอร์ผมแน่ๆแหละ รอรอรอผมว่ายังไงเขาก็น่าจะวิ่งมาทางนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้ยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แปะ เออ <laughs> ไม่ล้มอ่ะ <laughs> โดนยิงขาทั้งสองครั้ง ไม่ล้ม ถ้าเป็นบอทนี้ล้มไปแล้วนะ เอ้ยดวงดีจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ไหนดู replay หน่อยนี่ไง เป็น วี เอส อาร์ วี เอส เอส อย่างที่ผมคิดจริงๆด้วย โอ้นี่ไงเขากำลังวิ่งหา <laughs> วิ่งหาแต่หาไม่เจอ เออ โอ้โห ตัวแดงตัวส้มแล้ว เสียดายจริงๆเลยนะถ้าโดนอีกนัดหนึ่งถ้าโดนอีกอ่าการยิงอีกครั้งเดียวเนี่ยผมว่าเขาล้มแน่นอน รอบที่ห้ารอบที่ห้าที่ผมลืมกดอัดตอนอ่าช่วงเข้าเกมนะ <laughs> ผมว่าน่าจะมีศัตรูอยู่ด้านบนแน่ๆเลย อ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะมีคนเกิดนี่นี่นี่ใช่ใช่ตรงที่ผม mark เนี่ยจะมีคนเกิด แล้วก็ตรงนี้อีกด้วยมีสองจุดนะที่จะมีตี้เกิดแต่ไม่รู้ว่า อ่าเขาเกิดกันตรงไหนบ้าง <laughs> ยิงกันสนุกเลยด้านบน ผมว่าน่าจะเป็นตี้เขานะไม่น่าใช่ตี้ของผมที่กำลังยิงอยู่ด้านบน อ้าวเดี๋ยวนะ เพื่อนเรา <laughs> เพื่อนเราล่วงนี่หว่า เป็นตี้เราเหรอที่ยิงอยู่ด้านบนน่ะ โอเคให้เพื่อนอีกคนไปช่วยแล้วกันเดี๋ยวผมขอวิ่งหาดูหน่อยผมคิดว่าน่าจะยังเหลือตี้เขาอยู่แน่ๆแหละ เพื่อนเราล้มให้คนนั้นช่วยไปอยู่ไหนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว ว่าไง โอ้โหเกือบเกือบเกือบ ตัวส้มแล้วตัวส้มแล้วตัวส้มแล้ว เกือบเกือบเกือบเอ้ย ด้านในไอ้นี้ไอ้บอทอันนี้บอทยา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 บอทบอทบอทโอ้โหเลือดไหลเลยเอ้ยหยุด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  <laughs> โอ้ยยิงไม่พักเลย เลือดไหล ไม่มีนะโอเค ผมวิ่งหาเพื่อนเขาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปเก็บอ่าคนที่ผมยิงไว้ โอเคดูเหมือนจะไม่มี ไหน ลุ้นๆเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนเขาซ่อนอยู่ไหนขอเก็บหน่อยโอเค ดูซิว่าก็น่าจะเป็นเซตบัตรแน่นอนปืนสกาเนี่ยเดี๋ยวอ่า เก็บกระสุนอ่าเก็บกระสุนเอาจากบอทแมปเหมืองเอาก็ได้นะเพราะว่ากระสุนเป็นกระสุนสามอยู่แล้ว ด้านหน้าอุ๊ยโอ้โห เกือบเกือบเกือบ สรุปเป็นบอทนะตอนแรกผมนึกว่าคลื่นด้านหน้านี้เป็นคลื่นคนอุตส่าห์ย่อง <laughs> อุตส่าห์ย่องอย่างเชิงอยู่ตั้งนาน สุดท้ายแล้วก็เป็นเจ้าพวกบอท คนอยู่ไหนกันหมดผมวิ่งหานานแล้วนะเนี่ย <laughs> เหลือโอ้ใช่ใช่เหลือเพื่อนคนเดียวนี่นา รู้สึกว่าอีกสองหน่อจะ ตายอยู่ชั้นบนนะ ตอนที่ผมเปิดดูแมปเนี่ยอันนี้ผมก็กำลังวิ่งหาทางขึ้นอยู่นะ วิ่งหาทางขึ้นไปชั้นสองอยู่นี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 ่ผมว่าน่าจะใช่ขึ้นนี้ นี่ไงเพื่อนเราตายอยู่สองคนอยู่ชั้นสอง นี่นี่นี่มีอยู่สองคลื่น ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเพื่อนเขาทั้งสองคนเลยหรือเปล่า ไหนไหนไหนเจอทางขึ้นสักที อุ้ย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 คนเหรอ อุ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนอ๋อบอด โอ้ผมก็นึกว่าคนเอ้ยโอ้โอ้โหอ้าวมีปิดประตูด้วย <laughs> มีปิดประตูด้วยนะ นึกว่าคนโหยิงแขนแตกไป เห็นยิงมาแรงๆอาจนแขนหักจนเลือดไหลผมก็นึกว่าผู้เล่นนะ แต่ก็ นี่เราในที่สุดเราก็ขึ้นมาแล้วไหนไปดูซิว่าเขายังอาอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ด้วยนะว่าเขาใช้ปืนอะไรด้วยในการเก็บเพื่อนเราเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นปืนเซตบัตรหรือว่าอาเซตแบบไหน <laughs> เจ็บเจ็บ ไอ้บอททำผิดจริงๆมาพร้อมแล้ว อยู่ข้างหน้านี้สินะแล้วก็เลี้ยวโค้งนี้โอเคเดี๋ยว mark เอาไว้ มา อยู่แถวนี้หรือเปล่า คงไม่ได้ยิงมาจากอีกฟากนะ อ่าตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ด้านหน้านี้เราอ่าในห้องนี้ไม่มีด้านหน้านี้ก็เป็นของเพื่อนเราอุ๊ยนั่นไง <laughs> อุ๊ย อาร์ พี เค ชี้หาย โอ้เออ <laughs> โอ้ยเขาเล็งรอเลยนี่นะ <laughs> อาร์ พี เค ด้วยนะอุ้ยแต่เสียดายแฮะเมื่อกี้ เพราะว่าเขาใส่หมวกอ่าหมวกเขียวแบบเดียวกับผมเลยนะ เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่แบบเดียวกับผมผมมาเซ็ตบัตรนี่หว่า ถ้าอ่าเขาใส่หมวกเขียวแบบเนี้ยมันไม่มีหน้ากาก มันไม่มีหน้ากากให้ใส่อยู่แล้วเฮ้ยถ้าผมเข้าลั่นเข้าหน้าเขาได้นี้รวยเลยนะเนี่ย อาร์ พี เค ของเขาเนี่ยดูเต็มหัวเลย นี่ไง อาร์ พี เค จริงด้วยกระสุนอ่าเป็นกระสุนสามนี่หว่า ผมก็นึกว่าเขาใช้กระสุนสี่นี่ โอ้ยถ้างั้นก็มีโอกาสได้ลุ้นนะถ้า ยิงวัดกันยิงแบบว่ายิงโดนตัวไม่แน่ว่าผมอาจจะได้ลุ้นก็ได้ <laughs> แต่ปืน อาร์ พี เค เนี่ยมันรู้สึกว่ามันได้ buff ได้ buff เรื่องยิงแรงมาก็อาจจะสู้เขาได้ไม่ดีเท่าไหร่ ต้องหาจังหวะสวนจริงๆ อืม <laughs> เอ้าทำไมใน replay ของเขาเป็นประตูปิดว่ะนี่ไงไงประตูเปิดแล้ว <laughs> เล็งรอเลยนะปิ้ว <laughs> แล้วผมหลบได้ นี่ไงแล้วเขาก็เล็งรอเลยโอ้โห ผมออกไปก็โดนเรียบร้อยอิ่มเลยสิทั้ง ศพเพื่อนเราสองคน <laughs> เออจบไปเรียบร้อยหมดแล้วนะบัตรฟ้าผมห้าอัน <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเล่นในแมปกิจกรรมอ่ากิจกรรมอีเวนต์ฝ่ายแต่ไม่มีบอทฝั่งเรานะ <laughs> เป็นอีเวนต์เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์สำหรับปั๊ม rank จริงๆนะถ้าใครใส่เซตใหญ่ๆไปลงเล่นเนี่ยก็มักจะเจอเซตใหญ่ๆนะอย่างเกมที่สองเนี่ยอ่าที่ผมเกิดที่ map นอตลิดเนี่ยในทีมผมเนี่ยมันมีเซตใหญ่อยู่คนนึงนะมันก็เลยไปเจอเซตใหญ่ ผมลองคิดๆดูแล้วแหละว่าถ้าเราใส่เซตใหญ่ลงไปเนี่ยมันก็จะเจอเซตใหญ่ด้วยกัน แล้วก็ยิ่ง rank สูงก็จะเจออ่ายิ่งเจอ rank เดียวกันด้วย ในตอนนี้ซีซั่นแปดก็ใกล้จะจบแล้วนะครับอ่าซีซั่นเก้าใกล้จะมาแล้วนะ ใครที่ยัง rank ไม่ถึง legend อ่าเหมือนผมเนี่ยแหละ <laughs> ก็พยายามเข้านะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีอีเวนท์ที่ว่ามันช่วย boost rank มาแน่นอนแหละ มันมาทุกซีซั่นเลยนะ ช่วงอ่าใกล้ๆจะจบซีซั่นเนี่ย มันจะมาแน่นอนนะ อีเวนท์ที่ช่วย boost rank เนี่ย งั้นก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แบบสุภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ